จุดพลุกันมาดีไหมครับบอกดิ
ครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ปูครับ
อ๋อจุดพลุครับ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่นะ
อ๋อ
ผู้ชน
โอ้ยร้อนหมดยัง
ตั้ง
ถามพ่อที่หมดยังครับ
ยังครับ
บังครับ
เรา จะหมดซองครับ เหลือแค่สองอันแค่นั้นเอง
รอแป๊บหนึ่ง
ของอย่างเดียวสองซองสองอัน
พร้อม พร้อมเปล่ามาดีพร้อมไหม
ผม
พร้อม เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วไป
เออมาแล้วไฟโอ้ มาแล้วอ่ะมาดีเล่นพูชวนดิเล่นพูกันมาดีไหมครับ
พูดเสียงครับ
เออสนุกไหมครับ
หนู
สนุกครับ
หนูโดนน้องทำ
เออเดินมาขับอ่ะมันลูกชายก็ถือดิ ลูกชายก็ถือดิ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวโดนตาพ่อเดี๋ยวโดนตาพอดีเดี๋ยวโดนตาผมครับ
ตาบอลกับ เฮ้ยชูชูดา
โอเคบ๊ายบาย
หมดแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหมดแล้ว
ครับไป
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไป ไม่
เข้าบ้านใหม่ไป